สวัสดีค่ะฮานาโกะนะคะ จากทีมมาเชลค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 32 แล้วนะคะ ที่โกวิ่งร่วมกับขบวนวิ่งให้กำลังใจนักกีฬาโอลิมปิกนะคะ ก็ความประทับใจนะคะก็คือได้รับแบบกำลังใจจากพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่ส่งแรงเชียร์กำลังใจให้นักกีฬาโอลิมปิกนะคะเลยค่ะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์นะคะ จากแบบว่าให้คนธรรมดานักวิ่งหรือแบบว่าทีมงานทุกคนนะคะได้เข้ามาร่วมนะคะ ได้ส่งกำลังใจไม่ใช่แค่ผ่านแบบว่าทางบ้านแค่นั้นเอง แล้วก็มันถือว่าเป็นการรวมใจของคนไทย อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ที่แบบว่าจะส่งให้กำลังใจแบบว่าใกล้ชิดกับนักกีฬาโอลิมปิกนะคะ โดยผ่านธงชาติไทยค่ะ คือตัวมาแชลอะค่ะทุกคนก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นนักวิ่งกันอยู่แล้ว แต่ว่าความยากของตรงนี้คือเราจะต้องดูแลนักกีฬาที่บางครั้งถ้าบางท่านอาจจะไม่ใช่นักกีฬาแบบนักกีฬาวิ่งหรือแบบนักกีฬาทั่วไปปกติเขาจะเป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องคอยดูแลเขา support เขาใช่1 กิโลสำหรับบางคนก็ อาจจะแบบเท่า 10 กิโลเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ บางจังหวัดนะคะที่ไม่สามารถที่จะให้นักกีฬาถือธงร่วมวิ่งได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวทางทีมมาแชลนะคะ แล้วทีมงานทุกคนนะคะ จะส่งแรงใจนะคะของทุกคนนะคะ ส่งต่อแล้วถือธงไปให้นักกีฬาอย่างเต็มที่เลยค่ะ ขอฝากกำลังใจถึงนักกีฬาโอลิมปิกด้วยนะคะ แบบว่าขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะ แล้วก็นำเหรียญทองกลับมาประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ